สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานเราไป WanChai นะคะ เขามีการจัดแสดงโคมไฟสีแดง สวยมากค่ะ และยังมีรูปผีเสื้อสีสายรุ้งนะคะ นักท่องเที่ยวชาวจีนและคนฮ่องกง พาเด็กพาครอบครัวมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ งานนี้สนุกสนาน แฮปปี้มากค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ เลยอยากเก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แพรวอยู่ฮ่องกงมาประมาณ 20 กว่าปีนะคะ เป็นปีแรกค่ะ ที่ออกมาชมงานโคมไฟแถว WanChai นะคะ อยากเก็บความรู้สึกและความประทับใจอันนี้เอาไว้นะคะ เลยอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสปีหน้าได้มาเที่ยว จะได้มาชมนะคะ ซอยนี้ปกตินะคะจะมีร้านอาหาร ร้านขายเครื่องสำอาง ร้านเสื้อผ้านะคะ แต่เวลาช่วงเทศกาลจะเป็นตรุษจีน ปีใหม่ วันไหว้พระจันทร์ หรือคริสต์มาส เขาจะมีการติดโคมไฟสีแดงค่ะ แต่ปีนี้พิเศษนะคะ เพิ่มเติมมาคือ เพิ่มเติมผีเสื้อสีรุ้งนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทำให้วันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวต่างประเทศและชาวฮ่องกงนะคะ มารวมตัวกันที่นี่ เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ อีกบางส่วนไปที่วิกตอเรียพาร์คค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมา สุดท้ายนี้ขอให้สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ